นี่ครับ support กันอย่างดีสองคนนี้ กำลังใจกำลังใจ
วัดวิ่งไปยันนั่นเลยอ่ะ
ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
ขุนสมุทรจีนอ่ะ
ใคร
เมื่อเช้าเนี่ย
พี่วิ่งเหรอ
ตายดิ กูตั้งใจมาแค่5 โล พี่กินยาได้ไง พี่เลยไม่มีสภาพเลย
วิ่งแต่กี่โมงเนี่ย ตอนนี้จะใกล้เข้าเส้นชัยครับอีกประมาณ ถึง5 โลไหมน่ะ4 โลนะ เข้าไปข้างในเลยใช่ป่ะ ดูครับดูสภาพดูสภาพ ตี 5ไม่ตื่น
แก่รถที่ไหน ไป
อ๋อเหรอกลับบ้านเลยเหรอ
เหลืออีก2 โลโลครึ่ง
เป็นไงบ้างครับสภาพ
หมดสภาพครับ
ไปละทำเผื่อด้วยนะ <laughs>
เหลืออีกโลครึ่ง
สู้ๆครับอีกนิดเดียวครับ
โลนิดนึง
ตอนนี้ sweeper ตามหลังอยู่ครับ
ขาเดียวกับ17 โลอ่ะ
ใครมาบ้างเมื่อเช้า
ไอ้ลุงไก่ปลานั่นแหละ แล้วมีกบอีกคนหนึ่ง ไม่คิด
แล้วเอาให้จบ เอาให้จบได้ครับ
จบ30 โล แบบทรมานสุดๆไป พอละ
ไป วิวก็ดีตรงนี้
หมดสภาพเขาบอกหมดสภาพ
สวยเลยครับต้องมาเดินด้วย <laughs> ไม่ได้บอกว่า นี่ครับนักวิ่งคนสุดท้าย
กิโลเดียว
จบแล้ว
นี่คือ pacer
มาทางเทรลบ้าง
ลัดเลาะลัดเลาะ โอ้มีทหารด้วย
นักวิ่งปิ้งย่าง มาเที่ยวได้นะครับที่นี่
หาร่มอย่างเดียววะหิว
ไม่มีหรอก
โอ้โหตาย
กี่โมงแล้วเนี่ย
จะเที่ยงแล้ว
โอ้ทำไมคุณต้องมาเดินด้วย <laughs> สวยใช่ไหม
ต้องรอดีวะ
ไอบอลวะเนี่ย ส่งหน่อย
ข้างหลังนี่ไม่ได้เลย
โค้งสุดท้าย ท้ายสุด
เรียกมาด้วยใจ
sweeper จะตายครับ ไม่ใช่วิ่งตายจะร้อนตาย <laughs> กี่องศาวะเนี่ย ดูเหงื่อดูเหงื่อ ไม่รู้ทางเข้าเลยมันเข้าตรงไหน
เข้าไปทางอบตเลย
มันเป็นเลี้ยวตรงไหนอ่ะ
ก็อบตตรงไปอย่างเดียวเลย อบตแหลมฟ้าผ่าตรงไปอย่างเดียว
กึ่งรถกึ่งเทรลครับ สนามนี้ ถึงแล้วครับ เฮ้ยโคตรเหนื่อย ไม่ได้จะมาวิ่งเลยเนี่ย สวยที่เป่งเลย ไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาสวัสดีครับ
แตงโม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แตงโมในถุง
พี่กีพาเหนื่อยวู